สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Swordsoul นะครับ Swordsoul ก็มือแรกครับแต่เริ่มหลังนะ มือแรกครับไม่มี hand trap เลยเนาะก็ช่วยไม่ได้ครับ ถ้าเกิดบอกเขาไม่แข็งจนเกินไปน่าจะพอได้อยู่นะ เพราะว่าชุดเปิดของเราเป็นชุดที่ดีครับ มีเป็นมังกรแสงกับมังกรดินใช่ไหมเราก็เลยแบบได้ท่าหนึ่งสมมติว่าแป๊กปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีลองยวนครับทิ้งมังกรมายาก็ได้อีกท่าหนึ่งหรือถ้าเกิดไม่ได้จริงๆครับ เรายังมีเวสเซิร์นะครับเป็นเอเมแกนครับ search เป็นโมเยไม่ก็ไทอาครับเอามาโชว์หรือเอามารีมูฟก็เล่นได้อีกทีหนึ่งนะก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหแววซวยมานะเป็นฮอลัสครับแล้วไม่มี hand trap นะถ้าเกิดโดนก็ต้องโดนนะครับอะไรไม่ได้เนาะเฟกเลยก็ search ครับ search หนึ่งยัดหนึ่ง search ไปทิ้ง search ลงด้วยนะ ยัดเลย แล้วก็เฟกครับทิ้งถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้ามีอุระระโยตรงเนี้ยน่าจะชนะได้เลยนะเพราะมือเขาจะเหลือน้อยมากครับแต่ว่าไม่มีนะก็ช่างมันครับ search ลงแล้วก็จั่วหนึ่งมือเท่าเดิมเลยนะ แล้วก็แปะลงครับ ชุบเป็นตัวทิ้ง search ลงเมื่อกี้ครับ แล้วก็เทครับแล้วก็ไม่เล่นต่อนะครับซึ่งน่าประหลาดมากๆนะเพราะอย่างน้อยๆอ่ะเขาควรจะทิ้งมือสักใบใช่ไหมแล้วก็ทำแบบโม่เป็น8แล้วก็ชุบขึ้นมาจะได้เล่นต่อได้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแปลว่า2ใบเนี้ยครับเก่งมากๆนะแล้วก็รวมถึงไอ้นี่ด้วยไอ้นี่อาจจะเก่งนะตัวนี้ฝั่งข้ามผ่าครับเข้า turn จัวเลย โหจัวไทอาครับก็พอได้นะตัวนี้ฝั่งข้ามบอร์ดไม่ได้แข็งมากครับเราก็ run ตามสูตรของเราไปเรื่อยๆเลย ขั้นแรกครับเล่นเป็นพวกเทนยี่ก่อนเลยสเปรย์ โหแม็กซีนะ ถ้าโดนแม็กซีตรงเนี้ยก็ไม่มีทางอื่นแล้วครับก็ต้องฝ่าเดียวนะเพราะว่าเกิดปล่อยไว้อย่างเงี้ยน่าจะแย่แน่ๆแล้วก็ฝ่าวัดดวงไปเลยแล้วกัน รีโซครับ ขัดขืนไม่ได้นะก็ต้องอ้าแขนรับเต็มที่เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเอาเป็นมองเลย แล้วก็ตรงนี้ มังกรดินครับสเปรย์ไปก่อนเลย แล้วก็ยังไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์มังกรแสงนะครับเพราะเราถือลองยวนใช่ไหมถ้าเกิดเล่นมังกรแสงเนี่ยเราจะเรียกบอลลอนไม่ได้ครับแล้วด้วยความที่มือเขาเยอะเนี่ยเราก็คอยพาวงแค่นิบิรุอย่างเดียวก็พอเดี๋ยวพอเราตั้งบอลลอนปุ๊บเนี่ยนิบิรุก็หยุดเราไม่ได้ละทีเราก็ลุยต่อยาวๆเราโยนครับทิ้งมังกรมายาแล้วก็สเปรย์มาเลย สร้างโทเค็น แล้วก็ synchro ครับ เป็นบาลอนนะทีนี้การันตีครับเก็บบาลอนเอาไว้ให้นิบิรุอย่างเดียวครับถ้าเกิดโดนอย่างอื่นอ่ะก็ช่างมันเว้นเสียแต่ว่าใบเนี้ยเป็น Imperm นะถ้าใบนี้เป็น Imperm ก็อาจจะหนักหน่อยนึง ไม่ต้องกลัวครับไปต่อเลย ลองโยนครับ synchro ยิง 1,200แล้วก็มังกรแสงรีมูฟมันสเปรย์เพื่อน อาจจะโดนเป็น อุระระนะครับอุระระก็ช่างมันนะเพราะว่าสมมติเรา negate ไปเงี้ยแล้วโดนนิบิรุขึ้นมาจะขับไม่ออกนะเพราะแค่นี้ครับเราก็มีพลังมากพอที่จะจบเกมได้อยู่ละ Resolve เลย ก็ช่างมันเนาะ normal ไทอาครับเอฟเฟกไทอาเลยรีมูฟมังกรมายาครับหนึ่งตัว รีมูฟมังกรแสงนี่แหละ ส่วนไอ้นี่ก็เก็บไว้ได้มีธาตุเยอะๆนะ synchro ต่อครับ ออกเป็น แบ็กเซียครับแบ็กเซียก็จะได้ดีดการ์ดฝั่งข้าม2ใบใช่ไหมพอดีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวระเบิดชุบนู่นนั่นเล่นต่อได้ยาวๆตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของไทอาเลย ก็จะโมโมเยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเอฟเฟกแบ็กเซียครับระเบิดมองทิ้งชุบโมเยโชว์การ์ด Swordsoul ครับเล่นต่ออีกเต็มสูบนะ โอ้อีเปอร์จริงด้วยนะ ก็ ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาแบบใบบาลอนเงี้ยตอนที่แบบเราโดนนิบิรูอ่ะทีนี้แพ้เลยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับที่เล่นเป็นแบ็กเซียนะ เพราะถ้าเกิดไม่เล่นแบ็กเซีย มันไม่มีเทคดีใช่ไหมเขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ตรงนี้มันก็เท่ากับบังคับครับ resolve เลย ทีนี้เขาก็ไม่น่าจะมีแรงขัดขวางเราได้แล้ว เพราะว่า hand trap เขาใช้เป็นแม็กซีไปแล้วแทบอูราระไปแล้วอิมเปอร์ไปแล้ว เต็มที่ก็อย่างแย่ก็คือเวลเลอร์ครับ แต่เวลเลอร์มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง หรือก็เป็นสุดท้ายเป็นนิบิรุนะ เราไปต่อเลยครับ ใช้เป็นอีเมแกนเลย control มอนซิงโคครับ search เป็นมังกรมายาครับ search เป็นโปรตอสเพื่อเติมให้พลังมาถึงนะ เพราะตรงเนี้ย เคลียร์เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ รีมูครับสามธาตุลงเลย แล้วก็เอฟเฟกต์บาลอนครับ สั่งยิง ยิงไอ้ทิ้ง search ลงนี่แหละ เพราะว่าต่อให้เราใช้โปรตอสเนี่ยประกาศมืดครับ มันจะไม่ถูกทำลายนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ลงบอกว่า monster ฮอลัสครับจะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ที่ไม่ได้เล็งเป้าครับ ไอ้นี่มันทำลายไม่เล็งนะ เพราะงั้นเราใช้ใบที่เล็งเนี่ยแหละ บาลอนครับจิ้มแล้วยิงทิ้งไปเลย อันที่ทางสะดวกครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ เพราะถ้าเกิดเราตีปุ๊บ แล้วเขาใช้เป็นนิบิรูเนี่ย เรามีบาลอน negate ทีก็ตีเข้าเน้นๆนะลุยเลย การไล่ไปเรื่อยๆนะ เพราะตรงนี้ครับ จริงๆเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะมีนิบิรูนะ เพราะว่าพอหลังจากบาลอนเนี้ยปุ๊บมันขึ้น chain ตลอดเวลาเลยครับ แต่ว่าพอเราตั้งบาลอนได้ปุ๊บนิบิรูอะไรก็ช่างหัวมันละ เรื่อยๆ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะที่เอามือเราจั่วมาค่อนข้างดีครับ และบอลอีกฝ่ายไม่ได้แข็งมากนะ เพราะว่า มือเราดีมากพอที่จะรับแบบ hand trap มากมายได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเขามีนิบิรุจริงเนี่ยแล้วเขาใช้อิมเปอร์ใบบาลอนเนี่ย ตรงนั้นอาจจะลำบากจริงๆก็ได้เนาะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เมื่อกี้ครับเป็นฮอรัสล้วนนะ แปลกมากๆนะ ปกติไม่เคยเห็นคนเล่นแบบอะไรแบบนี้เลยนะ เป็นฮอรัสและเป็นพวกแบบเหมือนเป็น rank 8ใช่ไหม rank 8เทอร์โบอะไรเงี้ย แปลกนะ ปกติฮอรัสมันน่าจะเป็น engine เสริมของทีมอื่นนะ ตรงนี้ main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบอร์ครับ3ใบนะเวอร์สุดๆ แล้วก็แม็กซีครับอุลละ ทิ้ง search ลง แล้วก็เพื่อนๆมาครับอย่างละตัวมีนิบิรูด้วยก็คิดว่าน่าจะถือบนมือเมื่อตะกี้แหละ แล้วก็ฮันเดอร์โบครับฮาปี้บูโฮ ไอไฮโมโฮเดครับแล้วก็ Lightning Storm ครับ การ์ดเคลียร์บอร์ดเยอะมากๆนะ6ใบนะเวอร์สุดๆแล้วก็พัดเก่าครับพัดใหม่ ฟิลฮอลัสครับแล้วก็เป็นลง droplet 2ใบ ยูริแมทครับแล้วก็เป็นอิมเปอร์นะก็ถ้าเกิดเริ่มหลังอ่ะอาจจะเก่งก็ได้แล้วมาเพราะมีใบเคลียร์บอร์ดเยอะใช่ไหมแล้วก็เอาพวกฮอลัสลงมาไล่ตีอะไรอย่างงี้เนาะ เอ็กต้าก็เป็นพวก rank 8นะแต่ถ้าเกิดเล่น rank 8ทั้งทีมันน่าจะใส่แบบ number 100ป่ะกับเพื่อนมันนะที่แบบตีแรงๆอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ดูขาดๆนะแล้วก็ซุดครับไทฟอน ตัวลิงก์นู่นนี่นั่นนะก็ประหลาดดีนะไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีคนเล่นแบบล้วนขาดนี้นะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาย2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาย2นะครับตอนนี้ก็ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับโดนเริ่มก่อนรัวๆเลยรอบนี้ ก็มือแรกครับมีเป็น hand trap 2ใบนะอุลาระกับอิมเปอร์ครับคิดว่าน่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับและเซตเปิดค่อนข้างดีครับมีเป็นอีเคเซียใช่ไหมเดี๋ยวเราสเปรย์มังกรแสงนำไปก่อนแล้วก็ลิงก์ใช่แล้วอีเคเซียเรียกไปไทอาครับจะได้มีโมเยไว้เรียกเป็นแบบก๊อกสุดท้ายทีหนึ่ง แต่ว่าเราจะต้องจั่วมังกรมายาแล้วมั้งเนาะก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ เป็นเคียวสเปซนะก็ค่อนข้างหนักนะเพราะเป็นแสงมืดใช่แต่ว่า ไออุลาระครับ hand trap เรามีน้อยนะเราเก็บไว้ตัดตรงที่มันสำคัญสำคัญดีกว่าตรงนี้ เขาก็แค่ เท่าไหร่ทิ้งใช่ ทิ้งจากมือลงหลุมแล้วก็ search ครับก็คือทิ้ง search นั่นแหละ โอ้ทิ้งโตโม่ด้วยแล้วก็ search เป็นไอ้นี่เหมือนจะเพิ่งปลดมาใช่ไหมมังกรแสงครับกำลังเก่งใช้ได้นะ โตโม่ครับตกหลุมได้โม่เลย โม่เป็น ไอ้นี่เนาะลูบิเลียนครับแล้วก็เฟกมังกรแสงเลยรีมูฟมืดสเปรย์ตัวเองลงมาได้แล้วก็ลิงก์ต่อเลย เป็นสไตรเกอร์ครับ อันเนี้ยจากที่เล่นมาเยอะครับกับพวกดราก้อนลิงอ่ะถ้าเราขัดตรงเนี้ยแล้วเขามีต่อปุ๊บเราก็เจ๊งเหมือนเดิมนะเพราะงั้นเดี๋ยวเรารอดูแบบรอไปเรื่อยๆก็ได้ เอฟเฟกต์มังกรแสงครับก็จะถ้ามันตกหลุมใช่ไหมจะ search เพื่อนมันได้นะเพื่อ search มืดขึ้นมือ แล้วก็สไตรกิ้งครับจะ search resolve เลย search เป็นไอตัว เวทฟิลใช่ไหมฟิลล็อกเก็ตนะ บูเซกเตอร์รัน แล้วก็ search ครับ search เป็นมังกรมืดนะซ่อน chain ด้วยนะแปลว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดเราโยนปุ๊บเนี่ยเราก็จะแป๊กนะเพราะว่า เขาจะมีแบบเป็นตัวมืดกระแสงเล่นต่อยาวๆ ตัวมืดครับรีมูฟแสงสเปรย์ลงได้แล้วก็เอฟเฟกของเคียวสเปรย์ครับ ก็ไอตัวเนี้ยถ้าจะไม่ผิดอ่ะเหมือนตอนนี้มันเนี่ยหนึ่งใบนะถ้าเกิดเราแบบใช้ปุ๊บไม่ให้เขายัดได้ครับมันน่าจะจบแค่นี้แหละเพราะเอฟเฟกต์เคียวสเปรย์ใช่มันจะยัดแสงมืดหนึ่งตัวแล้วก็จั่วหนึ่งนะ ตัวนี้รีมูฟครับจะยัดไอตัวแสงนี่กลับไปนะเรามีอุลาราครับเราโยนเลยไม่ให้ยัดนะ ถ้าเกิดเขายัดไม่ได้มันก็จะท่าเล็กออกแต่เรียบร้อยนะก็โดนเป็นชี้นิ้วครับทีนี้ช่วยไม่ได้ละเราเหลืออิมเปอร์อันเดียวละ resolve เลย ตอนนี้คิดว่าถ้าเกิดโดนบอร์ดใหญ่อะถ้าเกิดโดนเป็นบอลเรลเอ็นอะบอลเรลมันเท่าไหร่3,500ใช่ไหมแล้วก็ไม่ถูกไลฟ์ battle อะมัน ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบเคลียร์ได้เนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอขัดให้แบบให้มันโดนอะ ไปต่อครับเป็นดากูอิตี้ไนท์ search เป็น field มังกรนะ field ดากูอิตี้ แล้วก็ไอตัวมืดครับตกหลุมก็ search แสงที่เขายัดเมื่อกี้ครับและทอแสงขึ้นรีมูฟมืดโดดต่อนะ เล่นวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ลาวีนครับขึ้นมือใช่ไหมเอฟเฟกต์โดดมัน turn ละครั้งปะ นี่น่าจะ turn ละครั้งนะก็คงจะได้แค่ลงธรรมดาแล้วแหละ แปร field แล้วก็เฟก field ครับทิ้งมือ กระทิ้งมังกรแสงครับแล้วก็โม่เป็น ไอตัวมังกรล็อกเก็ตตัวใหญ่ ไอ้บอกว่าถ้าเกิดมันตกหลุมครับสามารถ search monster ล็อกเก็ตหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ก็ search เป็นตัวเปิดนะเป็นเทเซอร์ แล้วก็ลงเทเซอร์ครับ เอฟเฟกต์เทเซอร์ก็ระเบิดการ์ดหนึ่งใบค่ะแล้วสเปรย์เพื่อนมันได้ ออกเป็นรีชาร์เจอร์ โหมีเป็นโดยส่วนด้วยนะเรียกยาวๆ ถ้าคู่เนี่ยครับขึ้นบาลอนก็จะลำบากได้นะแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับเราก็รอดูไปเรื่อยๆเอาตัวนี้เป็นบิสทัลนะ แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นการ์ดดากอนทีนี้ไอตัวเนี้ยตัวที่น่าจะต้อง Imperm มาละไอนี่มันบอกว่าถ้าเกิดมีตัวที่ชี้ใช่มาที่2ลูกศรน่ะมันจะชุบมังกรหนึ่งตัวมาลงช่องนี้ได้ ไปต่อครับเอฟเฟกของเดสเปีย ชุบเป็นไซเกอร์ครับตรงนี้มันมีลูกศรชี้ค่ะ2อันเข้ากันครับเอฟเฟกต์นี้ก็ชุบได้ตรงนี้ครับถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้เรา negate เป็น ใช้ Imperm ครับใบนี้ไปเขาจะลิงก์เป็นไซเกอร์เบอร์2ก็ได้แต่ลำบากนะเพราะงั้นเรารอใบตัวนี้แหละน่าจะง่ายกว่า จะชุบปุ๊บ Imperm ครับใบเลย อาทีก็ลุ้นเอานะว่าจะโดนอะไรหรือเปล่า ดีโซครับ เพราะถ้าเกิดเขาจะขึ้นเป็นบอลเอ็นมันเท่าไหร่ลิงก์5ใช่ไหม ลิงก์5มันจะต้องเป็นสีต้องใช้นี่นะหมดบอร์ดเลยนะเขาไม่รู้เขาจะเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่าไอเดสเปียเนี่ยมันก็เก่งนะมันก็ negate ได้นะ เอฟเฟกต์ไซเกอร์ครับ ชี้การ์ดหงาย1ตัวมอนหงายสิแล้วก็ล็อกเก็ตในหลุมทำลายทิ้งแล้วก็เก็บตัวที่ชี้ขึ้นมือ ระเบิดตัวเองครับเก็บเป็นรีชาร์เจอร์ ทีนี้คิดว่าไม่น่าจะไปต่อท่ายาวละ รีวิวทิ้งครับออกเป็นลูบิเลียน แล้วก็ลูบิเลียนนะ เอาเป็นรีเกนมาแปะรีเกนก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง แล้วก็เซตด้วย ลิตเติ้ลไนครับ เอฟเฟกก็กดเทคจ้ะจะรีมูฟ1ใบนะในหลุม รีมูฟไอ้มังกรนี่ครับรีมูฟเพื่อที่เดี๋ยวเอฟเฟกของรีเกนครับเห็นการ์ดโดนรีมูฟก็จะจับยัดเข้า deck ใช้แล้วก็จั่วหนึ่ง ยัดจั่วครับ ผ่านเลยนะ อันนี้ก็ถือว่ารอดไปได้ครับ ไม่โดนแบบบอร์ดใหญ่นะ แล้วก็ฝั่งค่าบอร์ดไม่ค่อยแข็งมากครับ แต่ว่ามี Little Knight ครับ ไอตัวเจ้าปัญหานะ กับใบเซต1ใบอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าเกิดเรา special มอนนะครับ รีเกมมันจะได้ชุบ1ตัวใช่ไหมซึ่งเขามี ดุยเซิร์มครับเป็นตัวยุ่งยากนะ ตัวที่ draw phase ครับโจเป็นชี้ดาบนะชี้ดาบก็อาจจะดีครับเพราะบอร์ดเขาเยอะใช่ไหมล่ะและถ้าเกิดใบนี้เป็น Imperm เนี่ยชี้ดาบก็ช่วยเราได้ด้วย ตรงนี้ บอร์ดโล่งครับ special เป็นมังกรแสงไปก่อนครับ เพราะว่าเราจะต้องเคลียร์ Little Knight ก่อนครับเพราะถ้าเกิดมันยังอยู่จะยุ่งยากครับเราเสีย battle phase ช่างมันนะเคลียร์นี่ไปก่อน เรา special มอนปุ๊บเอฟเฟกของรีเกนครับ special หนึ่งตัว โหชูไปนี่ได้ด้วยเหรอ บิสทอลป่ะ มันก็ชื่อบิสทอลนะโหโคตรคุ้มเลยงั้นอ่ะ ไม่เป็นไรครับเราถอยไม่ได้แล้วเราก็ตี Little Knight ครับตีทิ้งไปเลยนะเคลียร์ไปก่อน แล้วนี่ทำอะไรได้เนี่ยถ้า monster ธาตุมืดที่เขาควบคุมอยู่ special จากเด็กๆอ๋อก็คือโดดตามป่ะ น่าจะใช่ ทิ้งแล้วก็ชี้มืดแล้วก็ชุบขึ้นมา ก็ไปดูส่วนครับช่างมันครับ main 2ครับเราไปต่อเลย สเปรย์เป็นที่เซียครับแล้วก็ทีวิวทิ้งนะตรงนี้โหมีเป็น ทีนิวครับ เดชะบุญนะเรามีชี้ดาบครับ ชี้ดาบเลยเพราะเราต้องเล่นต่อให้ได้นะไม่งั้นจะลำบาก รีโซครับ คันนี้เกตไปอีเคเซียครับ ออกเป็นไทอาเลยแล้วเดี๋ยวเอฟเฟกไทอาครับรีมูฟนะจะสร้างโทเค็นครับถ้าเกิดเขาในเกตปุ๊บเนี่ยเราก็ยังเหลือโมเยละมั้งน่าจะทำอะไรได้บ้าง เอฟเฟกครับ รีมูฟชุบเลย ตัวนี้เอฟเฟกของมังกรบิสทัลครับถ้า monster ใช้เอฟเฟกอ่ะสามารถเลือกเอาการ์ดใน move zone นะครับของทั้งสองฝ่ายครับใครก็ได้นะ เอาเข้า deck ครับแล้วได้เอฟเฟกตามนั้นถ้าเกิดเขาเอาของเขาอ่ะยัดเข้า deck อ่ะ จะทำลายมอนตัวนั้นครับถ้าเกิดเขาเอาของเรายัดเข้า deck มันจะ negate จะไม่ทำลายนะ ตัวนี้เขาเลือกที่จะยัดของเขาครับยัดปุ๊บก็ทำลายครับทำลาย TR ก็ ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่าโมเยครับเดี๋ยวเรา normal ไปแล้ว synchro สดๆเลย อีโซฟ ทำลายครับ แต่ไม่เป็นปัญหาครับเอฟเฟกของ monster ครับมันลั่นไปแล้วครับยังไงเราก็ได้ผลออกนะออกเป็นโทเค็นครับ แล้วก็มีการ์ดโดนรีมูฟครับรีเกนะยัดจั่วเพิ่มมือรัวๆไม่เป็นไรครับเราไปต่อเลย normal โมเยครับแล้ว synchro นะ เดี๋ยว chain 1เกมมาสเตอร์จะ search ครับ chain 2โมเยจะจั่ว chain 1 chain 2แล้วก็ตรงนี้ครับอีกฝ่ายเขาโยนเป็นอุลาลานะเขาอาจจะลืมไปครับเพราะว่าเมื่อตะเกียครับเขาเพิ่งใช้ชี้นิ้วชี้ใส่อุลาลาของเราไปนะเพราะงั้น เขาก็จะไม่ได้เขาจะเสียแบบอุลาลาฟรีๆไปเลยนะ เสร็จปุ๊บก็ปาแม็กซี่ต่อเลยครับไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเหตุอะไรครับเพราะว่า เราสเปรย์มาเยอะใช่ไหมถ้าเกิดเขาโยนแม็กซี่ตั้งแต่แรกอาจจะได้เปรียบกว่านี้แต่ว่าไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะ ก็ปล่อย resolve ไปครับทำอะไรไม่ได้นะ resolve เลย อันนี้ครับอุระระก็โดน negate นะจากผลของชีนิ้ว แล้วก็โมเยครับจัวโอจัวลองยวนนะไอเนี้ยยากเลยเพราะจริงๆอ่ะตามแผนคือเราต้องจั่วซอโซหรือมังกรมายาคนอื่นใช่ไหมแล้วค่อย search เป็นแบบเวท search ลองยวนลิงขึ้นมายาวๆแต่ตรงนี้ได้ลองยวนมาครับเดี๋ยวเราไปต่อเป็นท่าอื่นแล้วกัน search เป็นอีเมแกนครับ แล้วก็ใช้เลย เอฟเฟกต์อีเมแกนครับถ้าเรา control มอน synchro ครับ search มังกรมายาหนึ่งตัวขึ้นมาได้ เราก็ search เป็นโปรตอสครับเพราะได้เขาครับเป็น Dragon Link นะ Dragon Link monster ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุมืดครับกับสายแสงนะแต่ว่าตัวสู้จริงๆอ่ะจะเป็นธาตุมืดแล้วก็พวกตัวชงตัวนี้เป็นธาตุมืดหมดเลยครับเพราะงั้นลงโปรตอสประกาศมืดครับน่าจะหยุดได้แบบนิ่งๆเลย เฟกครับรีมูฟ3ท่าครับแล้วก็สเปรย์โปรตอส เอฟเฟกเลยครับประกาศมืด ระเบิดทิ้งนะทีนี้มันตีรูเบเลียไม่ผ่านนะครับเพราะงั้นก็ช่างมาแล้วกันครับเพราะว่าตอนเขาบิดมาครับบิดมาตั้งตีเขาก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะเพราะงั้นเราก็ แค่นี้แหละ เอฟเฟกของ ดุยเซอร์ครับตกหลุมนะส่ง1ใบครับตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะส่งเป็นแกนมาสเตอร์ครับเพราะว่า เขาเลือกส่งเป็นโปรตอสก็ได้เพราะโปรตอสมันแค่ไม่ถูกทำลายใช่ป่ะอันนี้กลายเป็นว่าเราจะรอดยาวๆนะเพราะตอนแรกตามแผนเดิมคือกะว่าเขาจะใช้ดุยเซอร์ครับส่งโปรตอสใช่ป่ะแล้วเราจะหยุดเขาได้แค่ turn หนึ่งครับพอเข้า turn หน้าปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยหาทางสู้ต่อแต่พอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราอยู่ได้ยาวๆแล้วครับมีโปรตอสอยู่นะ ไม่หนึ่งครับ ตัวนี้เขาลงเป็น Black Metal Dragon นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นไข่มังกรนะฮิราติกครับเพราะว่าเขาสเปรย์ธาตุมืดไม่ได้นะก็ลงเป็นธาตุแสงนี่แหละ แล้วก็เฟกของ Black Metal Dragon ครับถ้าการไม่ตกหลุม ก็จะ search การ์ดเลไอหนึ่งใบขึ้นมือได้ search เป็น Darkness Metal นะครับก็เป็นธาตุมืดนะลงไม่ได้ แปะเป็น Blue Sector Run ครับก็สเปรย์ล็อกเก็ตได้มากสุด2ตัวใช่ไหมก็เป็นธาตุมืดครับลงไม่ได้เหมือนเดิม ผ่านเลยเข้า turn ครับจัวดีกว่า จัวเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายเปิดเป็นแบทเทิลบีครับแบทเทิลบีก็ถ้าเกิดเขามีมอนบิสเทลครับมันก็ยิงการ์ดเราได้ใช่ไหมแต่ว่าโปรตอครับไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดเพราะงั้นน่าจะสบายๆนะ เมนหนึ่งครับเราเป็นเจ้าของเธอครับมันไม่ขึ้น chain นะเรากดเทคก่อนเลยประกาศธาตุครับต่อให้เขาใช้เอฟเฟกต์ของไข่มังกรครับดีขึ้นมือเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ประกาศมันก็ลั่นไปแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยๆหาทางถมหลุมเพิ่มครับให้มันครบ3ธาตุแล้วลงใหม่ก็ได้ เอฟเฟกต์เลย ประกาศธาตุมืดครับแล้วก็ เมนหนึ่งครับประกาศ battle นะจะตีหมอนี่ทิ้งไปเลยพอเข้า battle ปุ๊บเขาใช้เฟกของไข่เลยครับแต่ว่า น่าประหลาดนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไปรอดีดใน battle phase ก็ได้ครับเพราะมันบอกว่า turn ละครั้งใน turn ฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันไม่บอกว่า phase ไหนครับ จริงๆน่าจะรอดีดตอน battle phase น่าจะเก่งมากแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็เป็นถือว่าโชคดีของเราแล้วกัน เอฟเฟกไข่ครับก็ เตะมันกลับไปได้ครับแล้วก็ดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือก็เป็นโปรตอสขึ้นมือแหละ แล้วก็เฟกไข่ครับก็จะสามารถสั่ง special มอนได้ ไอ้นี่ธาตุแสงครับก็มันยังติดเทคที่ว่าห้าม special ธาตุมืดของโปรตอสอยู่นะ ตัวนี้เราไปต่อครับเอฟเฟกของมังกรแสงเลย special แล้วก็ลิงครับ ลิงต่อเป็นเด็กนะ เพราะเมื่อตะกี้ครับเขาใช้การ์ดตอนเรากำลังจะเข้าไป battle phase ใช่ป่ะพอเขาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถย้อนกลับมาใหม่หนึ่งได้ครับแล้วก็โชว์บอร์ดเล่นต่อ เอฟเฟกต์มังกรแสงครับรีมูฟสเปรย์เพื่อน เอาเป็นมังกรดินตัวนี้ต้องถมธาตุนะครับเพราะธาตุมันยังไม่ครบนะ ตัวนี้ลงเสร็จปุ๊บก็ regain นะ มีการ์ดตัวรีมูฟครับก็ยัดจั่ว ลิงก์ต่อครับเป็นพัด battle เลยครับตีนี้ทิ้งไปเลย ทีนี้เราก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเราก็ผ่านไปอย่างเงี้ยเพราะว่าธาตุมันยังไม่ครบเนาะแต่ว่ายังดีครับที่ว่าผลของโปรตอสอะที่ห้ามฝั่งข้ามสเปรย์มืดครับมันยังอยู่จนถึง turn ฝั่งข้ามนะพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหาทาง เคลียร์หมอนี่ลงไปแล้วกันแล้วก็ลงโปรตอสได้นะน่าจะอยู่ เป็นหนึ่งครับ เอฟเฟกนี่สามารถรีมูฟการ์ดไม่จากหลุมแล้วก็ชี้มอนเลเวล8แสงมืดเก็บขึ้นมือได้ เก็บขึ้นมือ เก็บเป็น ลูเบเลียนนะครับ แล้วก็ regain นะก็มีการ์ดโดนรีมูฟครับยัดจั่ว เติมมือรัวๆแล้วก็เฟกลูเบเลียนครับทิ้ง search เป็น แมกนามัส ผ่านเลยครับก็อย่างที่บอกครับเป็นผลของโปรตอสนะฝ่ายข้าจะลงมอนถ้ามืดไม่ได้ตัวนี้พอเข้า turn ปุ๊บเดี๋ยวเราหาทางเล่นต่อโจเลย โจเก่งครับโจไปอีเมแกนนะเพราะตรงเนี้ยเรามีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่2ธาตุใช่ไหมเราแค่หาทางทิ้งลองโยนไปครับมันจะครบ3ธาตุแล้วก็เล่นต่อได้ละ ตัวที่ใช้เป็นอีเมแกนเลย แต่เป็นโมเยครับจริงๆตรงเนี้ยเสี่ยงมากๆนะเพลินไปหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วโดนเป็นอุลาระตรงเนี้ยอาจจะนิ่งเหมือนกันนะเพราะงั้นจริงๆควรจะทิ้งคู่นี้ไปเลยป่ะเพื่อให้มันครบ3ธาตุนะแต่ว่าช่างมาครับเราก็ผ่านก็คือผ่าน ลงโมเยเลย โมเยครับ โชว์โปรตอนนะลองโยนเก็บไว้ก่อนครับเพราะเมื่อตะกี้เขาดีดโปรตอนขึ้นมือใช่ไหมเขายังไม่รู้ครับว่าอีกใบคือลองยวนนะ แล้วก็ regain รัวๆครับก็สเปรย์ได้ แล้วก็มีเป็นแมกนามัสด้วย ริมูโดครับตัวนี้เขาก็คงต้องรีบๆโดดแหละเพราะถ้าเกิดโปรตอนลงปุ๊บเนี่ยเขาจะสเปรย์ไม่ได้ละ และทีนี้ครับเขาจะได้ใช้ แบนเดดบีดด้วยนะก็จะยิงการ์ดเราได้ใบหนึ่งนะ ซาโซเคครับ แมกนามัสจะ search แล้วก็ตรงนี้ครับเอฟเฟกต์มังกรดินนะถ้าเกิด control มอนไม่มีเอฟเฟกต์ครับรีมูฟมันเก็บมังกรมายาหนึ่งใบขึ้นมือได้จากใน move zone นะ เราก็จะเก็บครับเก็บเป็นแกนมาสเตอร์ครับเดี๋ยวได้ synchro คู่นี้ขึ้นไปแกนมาสเตอร์แล้วก็จั่ว search เล่นต่อนะ ออกฝั่งข้ามขี้งกจังเลย ใช้เป็นวิชอลครับใน negate เนาะ Resolve เลย ยัดของเราครับจะ negate แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเท่ากับเราล่อ effect negate ของมันมาแล้วทีนี้เราก็เล่นต่อยาวๆ synchro ครับเป็นดาไกเพราะตรงนี้ครับปัญหาของเราตอนนี้มันคือ Banded Beast ใช่ไหมถ้าเกิดเราทำเป็นดาไกมารอไว้ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเขา negate ปุ๊บเรามีโมเยในหลุมนะเป็นธาตุน้ำ negate ทำลายได้ โมเยครับ synchro แล้วก็จั่วหนึ่ง อันนี้ตามสูตรนะ Banded Beast ครับ tribute ใช่ไหม มาคือการ tribute มังกรหนึ่งตัวครับยิงการ์ดหนึ่งใบ เขาจะยิงดาไกครับเรา negate เลย ก็ถือว่าได้ทำลาย Banded Beast ด้วย resolve เลย อันนี้ไปต่อครับโมเยก็จั่วหนึ่ง โอ้จั่วไปนี่นะ ไม่เลยครับเราไปต่อเลยใช้ Heavenly Dragon Circle ครับ tribute มังกรมายาหนึ่งตัวแล้วก็ search มังกรมายาครับ เพราะตรงนี้ธาตุมันยังไม่ครบเนาะเราก็ทำธาตุให้มันเยอะไปก่อน เอฟเฟกต์ลองโยนครับ ทิ้งคู่กับมังกรมายาครับก็เป็นไฟกับน้ำนะธาตุน่าจะครบละสเปรย์เลย โหวันนี้บิลูนะเหลือจะซื้ออะ ไม่เป็นไรครับเพราะยังไง deck เขาเป็น deck มืดอยู่ดีครับเราโปรตอสยังไงน่าจะอยู่ครับแล้วพลังมันเจ้าด้วยครับป้องกัน 3,000 ตี 3,000 เดี๋ยวเราใช้นิบิลูของเขาที่เขาให้เรามาแหละไล่ตีไปเรื่อยๆสามท่าครับสเปรย์เลยโปรตอส แล้วก็โปรตอสครับกดเทคประกาศมืดผ่านเลย อันที่เขาจะเล่นต่อไม่ได้ครับเหมือนเดิมนะยาวๆ แต่มันไม่เทคห้ามสเปรย์ไม่ใช่เหรอไอ้นี่มันลงยังไงอะ หรือว่าเป็นการ tribute อ๋อนี่ tribute นะไม่ได้สเปรย์ครับ tribute ลงเลยนะแล้วก็รีมูฟครับชุบเป็นรูบิเลียนขึ้นมา เอฟเฟกต์ก็โม่ครับโม่ต่อเป็นแบบเดย์ครับไม่มีประโยชน์นะแล้วเขาก็ผ่านเลย เข้า turn ครับโจดีกว่า โอ้จั่วตรงนี้เราก็ฟาร์มของไปเลยครับเพราะว่าขอแค่เราประกาศมืดไปเรื่อยครับฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้ละ ประกาศมืดเลยแล้วก็นิวิลูเนี่ยครับ 7,700 นี่แหละตีไปเรื่อยๆเลย ตีเสร็จก็ผ่านครับเดี๋ยวรอเขาหมดแรงอ่ะแป๊บเดียว ไม่หนึ่งครับเสร็จแล้วครับ เข้า turn ครับจัว เคเซียครับดีมากนะได้เล่นละเดี๋ยวเราเคเซีย tribute เรียกไปใครสักคนมาเล่นต่อยาวๆตอนนี้เอฟเฟกของ Heavenly Dragon Circle ครับ สามารถรีมูฟมาจากหลุมแล้วก็ search การ์ดเทนยิจาก deck ขึ้นมือได้ search เป็นมังกรมืดนะครับเขาอีมอนใช่เดี๋ยวเราหาทาง รีมูฟใช่เพราะว่าโทเค็นเป็นมอนไม่มีเอฟเฟกครับรีมูฟจากมือเลยครับดีดมอนทิ้งไปนะได้ตีเข้าแบบเน้นๆ ตอนนี้ประกาศมืดไปก่อนครับเพื่อความไม่ประมาท ลงเป็นอีเคเซียเลยแล้วก็เอฟเฟกของมังกรมืดครับ รีมูฟมันจากมือเลยหลุมดีดการ์ดฝั่งข้างหนึ่งไว้ขึ้นมือก็ดีดมอนเซตนี่แหละ แล้วก็เมื่อกี้เรามีการ รีมูฟการ์ดครับไอรีเกนก็ยัดจั่วนะ battle เลยครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเพราะตรงนี้ 7,700 แล้วครับกับไอเคเซียนะถ้าเกิดตีปุ๊บแล้วไม่ผ่านครับเราค่อยเล่นต่อเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าตรงนี้ไม่ไหนเป็นหาละ นี่เลย เดี๋ยวก็จบด้วยมีลูกนี่แหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นการต่อสู้ยาวนานครับ อันนี้ไม่ได้เล่นตาที่แบบเล่น turn นานๆขาดนี้มันนานมากๆนะ ปกติมันแค่2-3 turn ก็จบแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็แปลกดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็น Dragon Link นะ อย่างที่บอกครับ deck เขาจะ run ด้วยธาตุมืดเป็นหลักครับ แล้วมีธาตุแสงแค่ไม่กี่ตัวเป็นตัวเสริมนะ เพราะว่าตัวเล่นจริงๆครับเป็นธาตุมืด ด้วยความที่เราเป็นโปรตอสเนี่ยลงโปรตอสประกาศมืดอะยังไงเราก็สบายนะ เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกเป็นไดเวอร์นะ เพราะมีแกมมาครับ Black Metal Dragon เอาไว้เรียกเลไอคนนี้แหละเก่งๆเลย แล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ แกมมาอุลละไอ White Dragon ครับ มังกรมืดด้วยใส่อย่างละตัวนะ แล้วก็เป็นเทเซอร์รีชาร์เจอร์ไอตัวสตาร์ไลท์ครับ ก็ไว้เล่นแสงมืดนั่นแหละ ไอนี่คาลิเบอร์เลดไอตัวใหญ่บิสทัลครับ ใส่อย่างละตัวนะ เบิ่มๆ แล้วก็มังกรล็อกเก็ตครับ ไอนี่ตัวเคียวดากอนครับ ที่รีมูฟ3ตัวใช่ไหมแล้วได้เฟกนู่นนี่นั่นนะลูบิเลียนครับ3ใบเลดไอนิบิลุฮาปี้วันฟอร์วันเคียวสเปซดากอนลาวินบูเซกเตอร์ลันแล้วก็เป็นรีเกนนะควิกลัน2ใบ ชี้นิ้ว2ชี้ดาบ1ครับ แล้วก็เป็นเบเดบีดเอ็กต้าก็เป็นปกติของพวกดากอนลิงแหละ เขาจะใส่กันประมาณนี้นะ อันนี้นี่ใส่มา2ตัวจริงด้วยนะ ถ้าเกิดเราแบบไปบ้าจี้ในเกตไอ้บิทอลครับเขาลิงทิ้งออกไปนี่ก็จบเลยนะ ก็ทำให้รอดที่จะไม่โดนนี่ไปได้ครับ เพราะถ้าเกิดโดนตั้งเป็นบอลเรลเอ็นอ่ะ คิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะ ไม่ได้ใส่ตัวเคลียร์มาขนาดนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Dragon Link นะ ก็หาดูยากนะ ไม่ค่อยมีคนเล่นครับ deck มันลำนานมากๆนะอย่างที่เห็น ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ